กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของอลงกตหลวงพ่อพันหน้าสอนเพชรสอนสุพรรณลาแล้วแก้วตา สัญญาให้ไว้ยังจำเทียรี่เมฆวัฒนาบุญนี้บาปนำ พี่มาไม่เจอนวลคลางคาราบาวคาราบาวพี่น้องครับทั่วถิ่น พะนาวป่าเก่าไม่นอนพี่นี้มีเพียงน้ำตา ลินหลังลาลากมาหายใส่งามให้จะร้องทำไมร้องไปเรื่อยอันนี้ไม่น่าจะเป็นพันหน้าน่าจะเป็นพันลำเออเหลือจะเชื่อเหลือเกินแอดมินรั่วแล้วครับตอนนี้นะมีเรื่องราวของหลวงพ่ออลงกตเข้ามาในโสตประสาทนะครับตอนนี้เองชาวบ้านร้านตลาดเขาสงสัยกันเพื่อนว่าหลวงพ่ออลงกตเจ้าเป็นไผกันแน่กันเพื่อนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุกันเพื่อนกำลังถูกตรวจสอบเกี่ยวกับเส้นทางการเงินกันเพื่อนท่านนำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์กันเพื่อนตรงนี้เองมีการให้ญาติให้มิชิแกนแฟนหมอลำให้น้องนางหางเครื่องที่ใกล้ชิดท่านเอาไปซื้อที่ดินกันเพื่อนเรียกว่ารับบริจาคมาแล้วเอาไปซื้อที่ดินสะสมไว้กันเพื่อนแบบนี้ก็เรียกว่าผิดเต็มประตูนอกจากนี้ยังมีการเอาศพของผู้ป่วยไปดองกันเพื่อนเวลาคนเข้าไปในวัดสร้างความเวทนาสงสารเรียกคะแนนนิยมกันเพื่อนหลายคนเห็นก็น้ำตาตกหลายคนเห็นก็น้ำตาหลั่งลินบริจาคให้หลวงพ่อเป็นการใหญ่แต่ที่ไหนได้หลวงพ่อเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์กันเพื่อนตรงนี้เองก็มีการตรวจสอบกันอยู่ตำรวจจ่อจอหมายจับอยู่มาลำมาล่อกันเพื่อนปรากฏว่าในขณะที่กำลังตรวจสอบอยู่นี่เองชื่อของหลวงพ่ออลงกตกันเพื่อนตรงนี้เองดันไปตรงกับข้าราชการท่านหนึ่งที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วกันเพื่อนไอชิบหายชื่อตรงยังพอทุเลากันเพื่อนตรงนี้นามสกุลตรงเป๊ะๆอีกต่างหากชื่อพ่อชื่อแม่ดันเหมือนกันกันเพื่อนตรงนี้เองสร้างความตระหนกตกใจให้กับคนตรวจสอบหลังจากนั้นก็มีการตรวจสอบเชิงลึกกันเพื่อนปรากฏว่าเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักกันเพื่อนของผู้ที่เสียชีวิตราชการคนนี้ตรงนี้เองดันไปตรงกับหลวงพ่อกันเพื่อนมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หลวงพ่อไปทำสูติบัตรพระกันเพื่อนหรือว่าบัตรประชาชนพระเรียกกันง่ายๆแบบนี้ก็ได้ดันไปกรอกเอกสารในใบสุทธิตรงนี้เองเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักตรงกับคนที่ตายกันเพื่อนเรียกว่าตรงแบบเป๊ะๆสิบสามหลักกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลายคนก็เลยถามว่าหลวงพ่อเจ้าเป็นไผ่กันเพื่อนมาแต่ใสตัวของหลวงพ่อตอนนี้ปิดวาจากันเพื่อนแกบอกว่าพูดเยอะไม่ได้เปลืองน้ำลายกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปยังไม่ออกมาแถให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกยังไม่ออกมาแถลงเกี่ยวกับเรื่องนี้ปล่อยคลิปมาแบบบางๆก็มีแต่คลิปขอบริจาคกันเพื่อนบอกว่าตอนนี้หลวงพ่อแย่แล้วมีคนบริจาคเงินให้แค่วันละสองร้อยเท่านั้นเงินเพื่อนข้าวสารอาหารแห้งเริ่มหมดชาวบ้านร้านตลาดที่อยู่ในวัดเริ่มเดือดร้อนกันเพื่อนหลวงพ่อบอกว่าขอบิณฑบาตอีกสักรอบอยากจะได้เงินไปช่วยคนกันเพื่อนตรงนี้เองไม่มีการชี้แจงเกี่ยวกับข้อมูลถูกผิดแต่ประการใดขอบริจาคเน้นบริจาคอย่างเดียวกันเพื่อนตรงนี้เองชาวบ้านร้านตลาดเขาก็ได้แต่เคลือบแคลงสงสัยกันเพื่อนมีเหตุผลอยู่สองเหตุผลเท่านั้นที่คนจะไปสวมบัตรประชาชนคนตายหนึ่งก็คือหนีคดีสองก็คือไม่ใช่คนไทยกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสรุปเรื่องราวของหลวงพ่ออลงกตพันล้านให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกคนไม่ใช่ตำลึงจะไปพันล้านทำไมเรื่องราวของอลงกตหลวงพ่อพันเจอกันเพื่อนเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงท่านอาจจะเป็นสายลับคังคังโป้ยคู่แข่งกับสายลับคังคังชิงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นตำรวจปลอมตัวไปสืบคดีหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้กันเพื่อนเชิญสดับรับฟังเรื่องราวของหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุกันเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะเราต้องบอกแบบนี้กันเพื่อนเรื่องราวที่ประเดประดังเข้าไปยังวัดพระบาทน้ำพุตรงนี้มีจุดกำเนิดจากไอบีกันเพื่อนไอบีเด็กวัดกันเพื่อนก่อนหน้านั้นเดินอุ้มบาตรตามตูดหลวงพ่อต้อยต้อยต้อยกันเพื่อนหาเงินเรี่ยรายจากประชาชนวันดีคืนดีไอบีดันรวยแบบผิดหูผิดตากันเพื่อนสร้างบ้านมูลค่าห้าสิบล้านกันเพื่อนซื้อรถให้น้องนางหางเครื่องใช้ราคาเป็นล้านกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นเกิร์ลกรุ๊ปกันเพื่อนสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณสี่ร้อยซีซีถูกไอบีเลียผ่าดักกระชากวิญญาณกันเพื่อนตรงนี้เองไอบีก็เลยซื้อรถให้กลายเป็นว่าชาวบ้านร้านตลาดเขาไปเห็นกันเพื่อนไอชิบหายเด็กวัดคนนี้มันรวยเหลือเกินกันเพื่อนเขาก็เลยแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบปรากฏว่าเป็นตามที่ชาวบ้านเขาสงสัยจริงๆกันเพื่อนตัวของไอบีทูตสื่อวิญญาณตรงนี้นำเงินมูลนิธิไปใช้ส่วนตัวจริงๆกันเพื่อนไปสร้างบ้านไปซื้อรถหลังจากนั้นก็มีการตรวจสอบเชิงลึกกันเพื่อนเรื่องราวต่างๆก็เลยชี้ไปที่วัดพระบาทน้ำพุประเดประดังไปยังหลวงพ่ออลงกตกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของไอบีตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนกันเพื่อนเรียกว่าไปส่องหมีให้ไม่ใช่นะไม่รู้ไปส่องผีอยู่ตรงไหนไปจับวิญญาณตรงไหนอันนี้ไม่แน่ใจเงียบหายไปจากหน้าสื่อแต่ตอนนี้เองผู้คนเพ่งเล็งไปที่หลวงพ่ออลงกตเหตุผลกลใดถึงมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในวัดพระบาทน้ำพุก่อนหน้านั้นผู้คนศรัทธากันเพื่อนในตัวของหลวงพ่ออลงกตเห็นว่าเป็นพระน้ำดีช่วยเหลือผู้ป่วยช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากกันเพื่อนชาวบ้านร้านตลาดก็เลยสนับสนุนช่วยบริจาคอยู่เรื่อยๆพอมีเรื่องของไอ้บีเท่านั้นชาวบ้านเริ่มสงสัยกันเพื่อนว่าหลวงพ่อคนนี้เป็นไผมาจากไสกันเพื่อนวางตัวแบบนี้มันไม่เหมาะสมเอาเงินไปใช้ส่วนตัวเอาเงินไปให้ลูกศิษย์แบบนี้มันไม่ดีกันเพื่อนหลังจากการตรวจสอบตรงนี้ก็พบข้อพิรุธหลายอย่างกันเพื่อนไม่ว่าจะเป็นการที่หลวงพ่อเอาเงินจากมูลนิธิไปให้คนสนิทชิดเชื้อกันเพื่อนไปซื้อที่ดินประมาณ สองพัน ไร่แถมมีการเลี้ยงเด็กแถมมีการเลี้ยงคนกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นน้องนางหางเครื่องหลายคนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่หลายคนฟันธงบอกว่าน่าจะเป็นเมียหลวงพ่อลักษณะเป็นแบบนั้นไปหลักฐานมันยังไม่มีตรงนี้เราไม่อยากปักปำกันเพื่อนแค่เอาเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ตรงนี้เองมันก็ผิดอยู่เต็มประตูกันเพื่อนนอกจากนี้กันเพื่อนพอเข้าไปตรวจสอบในวัดจริงๆพบว่ามีโครงกระดูกมากมายกันเพื่อนมีผู้ที่เสียชีวิตตรงนี้ถูกดองไว้กันเพื่อนเป็นอุทาหรณ์สอนใจหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่คนที่เข้าไปพบเห็นช่างน่าเวทนาสงสารกันเพื่อนคนที่ตายไปแล้วแทนที่จะเอาไปบำเพ็ญกุศลแทนที่จะเอาไปฝังไปเผาตรงนี้เองหลวงพ่อเอามาดองไว้กันเพื่อนเวลาคนเข้าไปในวัดจะได้เกิดความสงสารกันเพื่อนหลังจากนั้นก็บริจาคกันเพื่อนถือว่าเป็นเหลี่ยมของหลวงพ่ออีกแบบหนึ่งก็ว่าได้กันเพื่อนตรงนี้เองชาวบ้านร้านตลาดที่รู้ข่าวว่าหลวงพ่อทำแบบนี้ถึงกับหมดศรัทธาหากินกับคนตายหากินกับร่างไร้วิญญาณกันเพื่อนถือว่าเป็นอีกแผลหนึ่งที่หลวงพ่ออลงกตโดนแบบเต็มๆหลังจากนั้นหลวงพ่ออลงกตท่านก็เงียบๆไปกันเพื่อนในระหว่างที่มีการตรวจสอบอยู่นี่เองมันดันมีเรื่องโป๊ะใหญ่กันเพื่อนเรียกว่าโป๊ะแตกกันเลยทีเดียวรวมมิตรทะเลกันเพื่อนเนื่องจากว่าประวัติของหลวงพ่อไม่ตรงสักอย่างกันเพื่อนก่อนหน้านั้นหลวงพ่อท่านบอกว่าท่านเรียนอยู่เทพศิรินทร์กันเพื่อนตรงนี้เองอยู่เทพศิรินทร์เป็นนักฟุตบอลปรากฏว่าโรงเรียนกันเพื่อนตรงนี้ออกมาชี้แจงแถลงไข บอกไม่เคยมีหลวงพ่ออลงกตอยู่ในทะเบียนราษฎร์อยู่ในทะเบียนนักเรียนกันเปื้อนหลวงพ่ออลงกตท่านก็เลยอดรนทนไม่ไหวก็เลยออกมาชี้แจงแถลงไขในมุมนี้กันเปื้อนท่านบอกว่าท่านเคยไปเตะบอลที่โรงเรียนเทพศิรินทร์เฉยๆกันเปื้อนเห็นว่าโรงเรียนมันสวยดีเวลาเขียนประวัติตรงนี้ท่านก็เลยกรอกลงไปว่าท่านเคยเรียนที่นี่ไอชิบหายแบบนี้ก็มีด้วยกันเปื้อนแค่ไปเตะบอลตรงนี้ก็อ้างเป็นนักเรียนของเขาแล้วกันเปื้อนหลังจากนั้นยังมีการขุดการค้นเพิ่มเติมกันเปื้อนพบว่าหลวงพ่ออลงกตมีการแอบอ้างว่าท่านเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียกันเปื้อนปรากฏว่ามีการไปตรวจสอบอีกแล้วกันเพื่อนพบว่าหลวงพ่ออลงกตไม่เคยไปออสเตรเลียไม่เคยไปเรียนด้วยซ้ำไปหลังจากนั้นก็มีการขุดการค้นว่าจริงๆแล้วหลวงพ่ออลงกตท่านชื่อว่าอะไรกันเพื่อนความจริงแล้วแรกเริ่มเดิมทีหลวงพ่ออลงกตท่านชื่อว่าเกรียงไกรนามสกุลเพชรแก้วกันเพื่อนเพิ่งมาเปลี่ยนในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้ากันเพื่อนเปลี่ยนเป็นนายอลงกตพลมุกกันเพื่อนทีนี้พอชื่ออลงกตพลมุกไปค้นหาในทะเบียนราษฎร์มันดันไปตรงกับข้าราชการคนหนึ่งกันเพื่อนตอนแรกชื่อตรงกันก็ไม่เท่าไหร่กันเพื่อนพอสืบพอค้นจริงๆกันเพื่อนความจริงแล้วเขาแค่อยากจะรู้กันเพื่อนว่าหลวงพ่อจริงๆเรียนอยู่ที่ไหนจบอะไรมาแต่พอไปสืบไปค้นดันไปเจอว่าตัวของข้าราชการคนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วกันเพื่อนแถมตัวของข้าราชการคนนี้กันเพื่อนดันมีชื่อพ่อชื่อแม่ตรงกับหลวงพ่ออลงกตอีกต่างหากกันเพื่อนชื่อเหมือนกันยังพอทำเนาแต่อันนี้ชื่อพ่อชื่อแม่เหมือนกันอีกต่างหากกันเพื่อนเรื่องราวนี้ก็เลยลุกลามบานปลายกลายเป็นจานเชิงกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการเอาเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักกันเพื่อนไปเทียบกันปรากฏว่าเหมือนกันยังกับแก่กันเพื่อนตรงนี้เองร้องแบะแบะแบะเนื่องจากว่าหลวงพ่ออลงกตกันเพื่อนท่านเคยมาทำใบสุทธิพระกันเพื่อนดันไปกรอกเลขสิบสามหลักที่ตรงกับคนตายกันเพื่อนชิบหายกันแล้วกันเพื่อนชื่อตรงกันพ่อแม่เดียวกันกันเพื่อนแถมเลขสิบสามหลักตรงกันแล้วหลวงพ่ออลงกตคือตัวจริงหรือตัวปลอมกันเพื่อนหลังจากนั้นญาติพี่น้องของข้าราชการที่เสียชีวิตตรงนี้เขาก็ออกมายืนยันกันเพื่อนว่าเขาไม่รู้จักกับหลวงพ่ออลงกตมาก่อนกันเพื่อนไม่เคยมาบ้านด้วยซ้ำไปข้าราชการที่ชื่ออลงกตพลมุกตรงนี้เองเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่ปีหกหกกันเพื่อนนี่ก็คือคำยืนยันจากญาติพี่น้องของอลงกตพลมุกตัวจริงกันเพื่อนหลังจากนั้นฝ่ายปกครองที่อยู่ในจังหวัดลพบุรีตรงนี้เองก็ตีอกชกหัวกันเพื่อนบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดกันเพื่อนเนื่องจากว่าเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักของหลวงพ่อตรงนี้เองไม่ตรงกับข้าราชการที่เสียชีวิตไปแล้วกันเพื่อนแต่ตรงนี้เองประชาชนเขาไม่เชื่อกันเพื่อนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นหลวงพ่ออลงกตใช้เลขบัตรประชาชนสิบสามหลักตรงกับผู้เสียชีวิตนั่นก็คือข้าราชการคนนี้มาโดยตลอดกันเพื่อนเพิ่งมาเปลี่ยนในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองหลวงพ่ออลงกตไปทำบัตรประชาชนกันเพื่อนดันออกเลขบัตรประชาชนใหม่ให้กับหลวงพ่อกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปอันนี้ยิ่งโบ๊ะบากันเพื่อนความจริงแล้วประชาชนคนไทยที่เป็นสัญชาติไทยต้องมีเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักตั้งแต่เกิดกันเพื่อนเหตุไฉนในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองถึงมีการเปลี่ยนเลขบัตรประชาชนให้กับหลวงพ่อใหม่กันเพื่อนยิ่งแถยิ่งเข้าตัวกันเพื่อนเรียกว่าเข้าดากกันเลยทีเดียวสำหรับแผลนี้เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นมันมีหลักฐานกันเพื่อนตัวหลวงพ่อไปขอเอกสารขอใบสุทธิบัตรพระตรงนี้เองก็ใช้เลขบัตรประชาชนสิบสามหลักของคนตายมาโดยตลอดกันเพื่อนรวมถึงเวลาไปรับเกียรติคุณไปรับเกียรติบัตรไปรับปริญญา ตรงนี้เองท่านก็ใช้เลขสิบสามหลักของคนตายเช่นเดียวกันกันเปื้อนดังนั้นเองแผลนี้มันแถไม่ได้กันเปื้อนเนื่องจากว่าหลักฐานมันชัดเจนมีอยู่ในระบบมีอยู่ในคอมกันเปื้อนกดคอมก็ขึ้นกันเลยว่าหลวงพ่อเคยกรอกเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักของคนตายในการขอรับปริญญาในการออกสุทธิบัตรพระกันเปื้อนชาวบ้านร้านตลาดเขาก็เริ่มสงสัยหนักเข้าไปอีกกันเปื้อนว่าหลวงพ่อเป็นไผมาจากไสกันเปื้อนตรงนี้เองท่านเป็นมายังไงประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้กันเปื้อนการที่เราเป็นคนไทยแล้วไปสวมสิทธิ์คนตายตรงนี้เองมันไม่มีเหตุผลอื่นเลยกันเปื้อนการที่เราเป็นคนปกติอยู่แล้วเราจะไปสวมสิทธิ์คนอื่นทำไมเราจะไปใช้บัตรคนอื่นทำไมตรงนี้มันหาเหตุผลไม่ได้เหตุผลมันมีอยู่สองข้อที่เขาตั้งข้อสงสัยกันกันเปื้อนหนึ่งก็คือหลวงพ่อหนีคดีมาหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ปักปามกันเปื้อนการที่เราไปก่อกรรมทำชั่วกันเปื้อนฆ่าคนตายค้ายาลักษณะเป็นแบบนั้นไปมีหมายจับมีคดีติดตัวตรงนี้เองบางคนเลือกวิธีการสวมสิทธิ์กันเปื้อนเลือกวิธีการสวมบัตรเพื่อปลอมเป็นคนอื่นกันเปื้อนไม่ให้ตำรวจตามจับอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ในมุมของหลวงพ่ออลงกตอีกอย่างก็คือเรื่องของการเป็นต่างด้าวกันเปื้อนเมื่อไม่มีบัตรประชาชนคนไทยตั้งแต่แรกเวลามาอยู่ประเทศไทยหลายคนใช้วิธีการสวมสิทธิ์คนตายกันเปื้อนต่างด้าวบางคนมีเงินต่างด้าวบางคนมีสตังค์กันเปื้อนไปวิ่งเต้นกับหน่วยงานของภาครัฐแล้วก็ไปสวมสิทธิ์คนตายแล้วก็ไปออกบัตรทับกับคนตายกันเปื้อนลักษณะแบบนี้ก็เป็นไปได้ดังนั้นหลวงพ่ออลงกตมีอยู่สองช้อยกันเปื้อนที่จะตอบคำถามตรงนี้นั่นก็คือสวมสิทธิ์ทำไมสวมสิทธิ์เพราะหนีคดีหรือว่าสวมสิทธิ์เพราะว่าเป็นคนต่างด้าวกันเปื้อนตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออลงกตท่านจะออกมาแถให้ไม่ใช่นะออกมาแถลงในรูปแบบไหนกันเปื้อนแต่ไม่ว่าจะจบแบบไหนก็แล้วแต่ผู้คนได้หมดศรัทธากับหลวงพ่อองค์นี้ไปแล้วกันเปื้อนเอาเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ตรงนี้ก็ประเด็นหนึ่งแถมมีการโกหกเรื่องเกี่ยวกับวุฒิการศึกษาหรือว่าที่จบที่มาตรงนี้ก็ประเด็นหนึ่งแถมมาสวมสิทธิ์คนตายอีกอันนี้หนักเลยกันเปื้อนเรียกว่าผิดหลายกระทอกเรียกว่าผิดหลายกระทงกันเปื้อนมีบางคนฟันธงฉับๆว่าหลวงพ่อไม่น่าจะรอดคุกกันเปื้อนตรงนี้เองอาจจะตีตั๋วยาวๆกลายเป็นมัคคทายกกลายเป็นผู้นำจิตวิญญาณอยู่ในเรือนจำหลังจากนี้ไปกันเปื้อนจุดจบของหลวงพ่ออลงกตจะจบแบบไหนอันนี้ต้องติดตามตอนต่อไปหลายคนบอกว่าไม่นานนี้จะมีหมายจับกันเปื้อนนี่ก็คือเรื่องราวของหลวงพ่ออลงกตกันเปื้อนสายลับคังคังโป้ยไม่ใช่นะตรงนี้เองเป็นอลงกตพันหน้ากันเปื้อนหลวงพ่อองค์นี้ไม่ธรรมดาเขาทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินตราที่ได้มากันเปื้อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม